BKindStory
คำสมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อย่าลืมกดติดตามช่อง BKindStory ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ